สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ครูรัชนีจะมาแบ่งปันวิธีทำตะกร้าง่ายๆนะคะหวานๆน่ารักน่ารักง่ายๆสไตล์ครูรัชค่ะ เป็นการนำวัสดุเหลือใช้นะคะ ที่เราสามารถหาได้ทั่วไปนะคะ มาทำให้เกิดมูลค่าเพิ่มนะคะ สำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะ เราขึ้นหน้าจอให้ดูแล้วนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูขั้นตอนการทำกันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เรามีถ้วยพลาสติกค่ะ ถ้วยพลาสติกนะคะ ที่เราซื้ออาหารมาทานเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไม้นะคะ อันนี้ครูใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ ก็วัดความยาวประมาณ เก้าเซนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะติดขั้นที่หนึ่งนะคะ เราจะติดไม้เข้ากับถ้วยก่อนนะคะ เป็นการทำโครงก่อนนะคะ วันนี้นะคะ การติดครูจะใช้ปืนกาวนะคะ ใช้กาวร้อนนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็ติดไม้เข้าไป เราจะใส่กาวนิดเดียวนะคะ ไม่ได้ใส่เยอะนะคะ ติดเข้าไปที่ก้นห่างนะคะ ประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนนะคะ ประมาณ หนึ่งจุดห้า เซน ของแต่ละช่องนะคะ เราต้องกะระยะให้เท่าๆกันนะคะ ติดไปจนรอบค่ะ ตอนนี้นะคะ เราติดไม้เป็นโครงนะคะ รอบตัวตะกร้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ต่อไปขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะติดเชือกมัดฟางนะคะใส่ส่วนด้านล่างสุดนะคะ คือส่วนตรงก้นนะคะ ที่เราจะทำตรงนี้นะคะ เราจะปิด เป็นการปิดนะคะ ตรงนี้เริ่มจะสานนะคะ แต่เราก็จะติดด้วยเชือกนะคะ ตรงนี้เราสามารถที่จะติดไปเลย ทีนี้เราจะเริ่มนะคะ เริ่มติดพอเราติดโครงเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะใช้เชือกมัดฟางของเรานะคะ ถ้าคนไหนไม่มีเชือกมัดฟางนะคะ เราจะใช้เชือกธรรมดาก็ได้นะคะ นะคะ เราก็จะติดโดยรอบค่ะ เวลาเราใช้ปืนกาวหรือกาวร้อนเราต้องระวังนะคะ ระวังมือของเรา เพราะว่าความร้อน จะทำให้มือเราพองได้ค่ะ นี่นะคะ เราจะหมุนไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเติมกาวที่ไม้เป็นระยะค่ะ ติดชิดเข้าไปค่ะ เวลาติดให้มันชิดนะคะ ติดให้ชิด ทำโดยรอบนะคะ เวลาเราติดนะคะ เราก็ต้องดึง ดึงให้ตึงด้วยนะคะ พอได้แล้วนะคะ ประมาณหนึ่งเซนเราก็ เริ่มสานแล้วค่ะ จะใช้วันนี้ครูใช้การสานลายขัดนะคะ เป็นลายที่ง่ายที่สุดนะคะ แล้วก็เริ่มเลยนะคะ ขัดขึ้น นะคะ สลับ ขึ้นลงนะคะ ลายขัดปกติค่ะ เราจะสานอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงขอบปากตะกร้านะคะ ตอนนี้นะคะเราสานใกล้จะเต็มแล้วค่ะ ใกล้จะถึงปากตะกร้าแล้วนะคะ ขณะที่สานเราก็จัด นะคะ เอามือกดลงด้วยนะคะ ให้เขาชิดกันนะคะ อ่ะทีนี้พอแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็สานจนจนถึงขอบปากแล้วนะคะ ขอบปากตะกร้าแล้ว ทีนี้เราจะตัดตัดเชือกนะคะ ให้เราคล้องมัดก่อนนะคะ ทำเป็น ห่วงอย่างนี้นะคะ แล้วก็ดึง ก่อนที่เราจะตัดนะคะ เพื่อไม่ให้เขาหลุด ทำสักสองรอบนะคะ แล้วก็ตัดออกค่ะ ที่เราจะใช้กาวนะคะ ติดเอาไว้ ซ่อนเก็บไว้ข้างในค่ะ เรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะตัดไม้ละค่ะ เราจะใช้คีมนะคะ ในการตัด ใช้คีมตัดลวดนะคะ ตัด ตัดให้พอดีขอบปากตะกร้าเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ เมื่อเราตัดออกเรียบร้อยก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะเตรียมถักเส้นนะคะ ถักเปียค่ะ เก็บขอบปากนะคะ เพื่อให้ตะกร้าของเรานั้นสวยขึ้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นการถักเปียเพื่อที่จะมาเก็บขอบปากตะกร้าให้ดูสวยขึ้นนะคะ ครูจะใช้เชือกฟางอยู่ทั้งหมดเก้าเส้นนะคะ ความยาวก็หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะคะ นะคะ มัดค่ะใช้ด้ายมัดนะคะ ให้แน่นๆ หรือบางคนนะคะอาจจะใช้ คลิปหนีบเอาไว้แล้วแต่นะคะ แต่ครูใช้ด้ายมัดเพื่อที่จะให้มันแน่นไม่หลุดนะคะ แบ่งออกเป็นสามส่วนนะคะ อ่าดูกันนะคะ แบ่งออกเป็นสามส่วนนะคะ ส่วนละสามเส้นค่ะ นะคะ เวลาถักนะคะเส้น เชือกนะคะเราจะแบะออกนะคะ ให้เขาแบนๆ ตอนนี้นะคะครูก็ถักเชือกนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เรามาดูขั้นตอนการประกอบ ตรงนี้นะคะให้แตะกาวก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะตัดนะคะให้เราแตะกาวก่อน เราก็จะใช้กรรไกรตัดออก นะคะมือกดไว้ นะคะทีนี้ เราก็จะประกอบแล้วค่ะ เราใช้กาวเป็นตัวช่วยนะคะ ต้องระวังมือนะคะ แล้วกดลงไปค่ะ ตรงนี้นะคะ ที่จบนะคะเราต้องเติมกาวก่อนค่ะ เพราะว่าเวลาเราตัดออกมันถึงไม่ออกนะคะมันถึงไม่หลุดออกค่ะ เราวัดให้พอดีนะคะเราก็จะตัดค่ะ ขอบปากของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เหลือด้านล่างนะคะ ตรงฐานตะกร้าค่ะ ตรงก้นตะกร้านะคะ เก็บตรงนี้ก่อนที่เราตัดออกนะคะ ต่อไปเราจะเก็บข้างล่างนะคะ ตรงก้นตะกร้าค่ะ เราจะใช้ความร้อนจากปืนกาวนะคะ เป็นตัวเชื่อม เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ตะกร้าของเราก็เสร็จเรียบร้อยสวยงามนะคะ เราก็จะได้ตะกร้า หวานแหววนะคะ เมื่อตกแต่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทั้งด้านบนด้านล่างนะคะ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นตะกร้าสวยน่ารักสีชมพูพร้อมที่จะใช้งานนะคะ ทีนี้เราจะเหลือขั้นตอนสุดท้ายคือการเคลือบเงาตะกร้าของเราให้ดูสวยขึ้นนะคะ เป็นมันขึ้นแล้วก็แข็งขึ้นนะคะ สำหรับขั้นตอนสุดท้ายนี้ท่านผู้ชมท่านใดไม่สะดวกที่จะเคลือบเงาไม่เป็นไรนะคะ ไม่เคลือบก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้เลย แต่วันนี้ครูจะเคลือบเงาเพื่อที่จะให้ตะกร้านั้นแข็งขึ้นเป็นมันขึ้นนะคะ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนสุดท้ายกันเลยนะคะ
ทีนี้นะคะมาถึงขั้นตอนสุดท้ายของการทำตะกร้าแล้วนะคะ ก็คือการเคลือบเงานะคะ เราจะใช้สเปรย์เคลือบเงานะคะ เราจะพ่นอยู่สองครั้งนะคะ นะคะ การเคลือบเงานะคะ มันจะช่วยให้ตะกร้าของเรานั้นเป็นมันนะคะ แล้วก็ เป็นเงาสวยแล้วก็ทำให้ตะกร้าของเรานั้นแข็งขึ้นนะคะ
สำหรับวิธีสานตะกร้าง่ายๆสไตล์ครูรัชที่ครูมาแบ่งปันวันนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดดูแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆจากช่องเราค่ะ